สวัสดีครับ 안녕하세요
สวัสดีครับ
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 ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวให้ทักทายแฟนๆชาวไทยสักนิดหนึ่งครับ
태국 팬분들께 인사 소개 부탁드리겠습니다.
네, 인사드리겠습니다. 뉴 월.
안녕하세요, Victon입니다. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวทีละคนเลยครับ
한 분씩 소개 부탁드릴게요.
สวัสดีครับ 형찬 ครับ
สวัสดีครับ 찬 ครับ
สวัสดีครับ 세준 ครับ
สวัสดีครับ 수빈 ครับ
สวัสดีครับ 한세 ครับ สวัสดีครับ 승식 ครับ
เมื่อวานนี้ใครมาบ้างครับโอ้
어제 오셨던 팬분. 네.
นะฮะ
아 진짜.
ก่อนอื่นเลย ผมขออนุญาตถามนิดนึง อยากถอด headset ไหมครับ
혹시 이거 마이크 바꾸시고 싶으신가요?
오,
괜찮으세요?
괜찮습니다.
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อไม่เป็นไร โอเคนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเชิญเก้าอี้เลยครับ
네.
เดี๋ยวเรานั่งพูดคุยกันสักนิดหนึ่ง เมื่อวานนี้เราได้ทำความรู้จักนะฮะกับ Victon ไปในงานแฟนมีตทั้ง2รอบนะครับทำความรู้จักกันมาเยอะเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องที่เราจะคุยเช่นเดิมครับ เมื่อคืนนอนหลับสบายไหมครับ
어제 잘 주무셨나요?
아,
어제 잤습니다.
너무 잘 잤어요.
네.
หลับสบายมากเลยครับ
คุณชานได้ว่ายน้ำไหมครับ
찬 씨 수영하셨어요 혹시?
오늘 같이 했습니다.
ฮะ
วันนี้ว่ายด้วยกันครับ
시원하게 벗고 수영했습니다.
ว่ายน้ำแบบน้ำเย็นมาก
ทำไมคุณบยองชานต้อง
아까 이거 뭐죠? 이렇게 한 거 뭐예요?
옷을 그냥 벗어버렸죠.
ก็คือถอดเสื้อแล้วก็ว่ายน้ำ
อ๋อ แล้วท่านอื่นได้ว่ายไหมครับ
다른 멤버분들은 같이 못 하시고
저는 오늘 혼자 수영했습니다.
아 진짜?
ว่ายน้ำคนเดียวคุณซึงชิกว่ายน้ำคนเดียว
อ๋อเหรอฮะ แล้วมีใครได้กินปูผัดผงกะหรี่ไหมครับ
혹시 뿌팟 퐁컬리 드신 분 있으세요?
아니요.
아직 오늘 먹으려고요.
ยังเลย
오늘 먹겠습니다.
아?
Why not?
뭐라고?
지금
คือแฟนๆกำลังจะสั่งให้คุณทานครับ
팬분들이 시켜주신대요. 주문해주신대요.
아유,
เชิญนั่งครับ
네, 일단 앉아서 토크해볼게요.
우리가 사줘야죠.
พวกเธอเนี่ยนะ
เดี๋ยวพวกเราอ่ะ
จะไม่ให้ฉันเหลือเลยหรือไงอ่ะเราจะมาพูดคุยนะครับ เมื่อคืนหลับสบายกันทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นคำถามวันนี้นะฮะมันจะไม่เหมือนในงานแฟนมีตเมื่อวาน
네,
มันต้องเป็นคำถามอะไรที่เกี่ยวกับส่วนตัว
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวจะกลับเมืองไทย เอ้ยไม่ใช่จะกลับเมืองไทย จะกลับเกาหลีวันไหนครับเนี่ย
한국은 언제 돌아가시는지 궁금해하시거든요.
어허. 언제 돌아가죠?
네, 저희 내일 돌아갑니다. 내일 저녁으로
돌아가기로 예정이 돼 있어요.
พวกเรากลับพรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้อ๋อเพราะฉะนั้นวันนี้ยังมีเวลาได้ทานอาหารไทยอีก
오늘 어쨌든
มีอะไรที่ยังไม่ได้ทานและอยากทานไหมครับ
아, 이거 진짜 먹어보고 싶었는데 아직 못 드신 메뉴 혹시 있으세요?
뭐가 있을까?
มีอะไรเอ่ย
푸파콩 커리.
ปูผัดผงกะหรี่
ปูผัดผงกะหรี่
네, 그쵸.
คุณเคยกินกะเพราไหมครับ
까파오라고 드셔보셨어요? 바질에다가 이렇게 맵게 볶은 건데.
아니, 아직 못 먹었어요.
ไม่เค ย
กะเพราเนี่ยเป็นสตรีทฟู้ดของไทย
약간 한국으로 치면은 제가 추가로 설명 좀 약간 제육
ที่ทุกคนที่เป็นคนไทยต้อง
모든 네, 태국 분들 모든 태국 오시는 분들이 많이 드셔보시는 그런 음식이거든요.
오, 아직 못 먹어봤어요.
ไม่เคยทานเลยครับ
ในนี้ทานเนื้อกันไหมครับ
소고기 다 드시죠?
네, 너무 좋아요.
너무 좋아요.
ชอบครับชอบ
ชอบกินเนื้อ
소고기 좋아하시면
อยากกินกะเพราเนื้อไหมครับ
กะเพราเนื้อ 소고기 바질 볶음 드셔보실래요?
먹어볼래요.
좋죠.
อยากครับอยาก
Yeah.
สั่งไปแล้วใช่ไหม
주문했지?
ไม่ไม่
팬분한테.
ผมสั่งไปแล้ว เดี๋ยวมา เดี๋ยวให้ลองทาน
네.
ถ้าทานแล้วชอบครั้งหน้ากลับมาจะได้สั่งได้
MC분이 주문을 진짜 하셨으니까 오면은 꼭 맛보여드리겠다고.
ครับ
만약에 맛있으면 다음에 태국 오셨을 때 꼭 드시라고.
네,
아, 감사합니다.
ขอบคุณค่ะ
เป็นกะเพราเนื้อโคขุน
코쿤이라는 그런 소고기인데
โคขุนเป็นโคไทย
태국 소고기예요.
Oh, really?
จริง ๆ ครับ เดี๋ยวลองทานดู
네, 꼭 드셔보시라고.
오케이.
네, 알겠습니다.
ครับ ทีนี้เราจะมาคุยเรื่องส่วนตัวส่วนตัวของพวกคุณกันนะครับ เป็นคำถามเกี่ยวกับ TMI
우리가 이제 근황에 대해서 얘기를 하려고 했는데 많은 분들이 팬미팅에 오셨고 해가지고 너무 재밌어가지고 TMI를 또 여쭤보고 싶거든요.
เช่นเดิม
TMI.
คนละหนึ่งเรื่อง เรื่องที่ไม่สามารถ search ในอินเทอร์เน็ตได้
어제와 비슷하게 TMI인데 한 분당 하나씩만 인터넷에 없는 아직 아무도 모르는
아,
또 TMI.
TMI.
Today TMI.
ฮะใครอยากเริ่มก่อนครับ
어느 분부터 TMI 얘기해
คุณบยองชานใช่ไหมครับ
아니 병찬 씨.
First me? Okay? No. I don't like first.
โอเค
ไม่ชอบเป็นคนแรก
โอเค คุณซึงชิก
승식 씨부터.
와, 너무 어려운데요?
ยากมากเลยอ่ะ
진짜 별거 아닌데
มันเป็นเรื่องที่เล็กมากเลยนะ
เออเออ
네.
เออผมลืมถามเลยยุงที่กัดเมื่อวาน
아 맞다. 어제 목에 물린 거.
เป็นยังไง
어떻게 됐어요?
เป็นยังไงบ้างครับ
아, 부었어요.
มันบวมขึ้นมาเลยอ่ะ
โอ้
빨갛게 부어 올랐는데
แดงด้วย
โอ้แต่
이제 가려운 건 사라졌어요.
แต่ว่าไม่คันแล้วนะครับ
โอ้ดีเลยครับ เพราะมันอยู่สูงจะขอดูแผลก็คงไม่กล้า ครับ มันไม่คันแล้วนะครับ ส่วนเรื่องวันนี้คืออะไรครับ
네, 오늘의 TMI 뭐죠?
오늘 <laughs> TMI는 지금 제 팔에
네.
고무줄이 있습니다.
จะบอกว่ามียางรัดอยู่ตรงแขนผมอะครับ
ตอนนี้เหรอครับ
ใช่ครับ รัดเสื้อ
여기 여기
어.
อยู่แบบนี้
고무줄이 있는데
เห็นไหมครับ
ครับเฮ้ย เราไม่เคยรู้มาก่อนเลย
진짜 몰랐던 건데 진짜 TMI.
약간
흘러내리지 말라고.
흘러내리지 않게 이
เพราะว่า ไม่ให้เสื้อมันหลุดลงมาไงครับ
멋을 좀
อ๋อ โอ้ยผมไม่รู้มาก่อนเลยนั่นคือเทคนิค
รัดไว้ 진 짜 몰랐 어 요.
요걸 좀, 예, 좀 멋짐을 좀 유지하기 위해서.
아, 이 런 อยากให้ดูเท่ก็ต้องมีเทคนิคแบบนี้
อ๋อแล้วมันเจ็บไหมครับ
아프지는 않아요?
전혀 안 아픕니다.
ไม่เจ็บเลย
อ๋อแขนเสื้อจะได้ไม่ตกแต่ก็ไม่ต้องพับ
네 오.
เอายางรัดแกงอะนะ โอ้เป็นความลับขอบคุณมากครับคุณชิค
진 짜 완전 좋은 TMI.
네, 아 무 도 모를 것 같아 서.
좋 은 정 보 겸 TMI.
เพราะปกติเราชอบใส่เสื้อแขนยาวแต่เราต้องพับเนอะ
เหมือน 왜 냐면 은 남자분이시니까 셔츠 긴 거 입으면 항상 접었는데 이게 되게 좋은 정보인 것 같다 고.
โอ้อันนี้ไม่เคยรู้มาก่อน
네, 진짜 몰랐던 거라 고.
เสิร์ชไม่ได้ในอินเทอร์เน็ต
네.
ต่อมาดีกว่า
네.
คุณฮันเซครับ
한세 씨.
저는 무대에 올라오기 전 대기실에서
네.
준비해주신 닭꼬치 먹고 왔어요. 여기서 준비해주신.
아, ก่อนที่จะขึ้นมาบนเวทีตอนที่อยู่ห้อง standby อะครับผมได้ทานไก่ย่างที่เสียบไม้
ครับ
TMI
รสชาติเป็นไงครับ
어땠어요, 맛이?
진짜 맛있었어요.
อร่อยมากเลยอะ
맥주가 생각나는 맛이었어요.
มันเป็นรสชาติที่แบบอร่อยจนนึกถึงเบียร์
อ๋อ มันเข้าขากันดี
네, 되게 어울려가지고 그쵸?
네.
ใช่ครับ
มันเหมาะมันเหมาะมันเหมาะเยี่ยมเลยครับ ต่อมาครับ
네
คุณสุบินครับ
수빈 씨.
진짜 별거 아닌데 저는 어제 잘 때 재즈 음악을 틀어놓고 잤습니다.
มันเป็นเรื่องเล็กมากเลยนะครับ ก่อนนอนเมื่อคืนนะครับผมได้ฟังเพลงแจ๊สก่อนนอนครับ
เป็นไงครับหลับสบายไหมครับ
되게 편안히 잠들었겠네요, 그쵸?
되게 편하게 잠들었고
ใช่ครับหลับสบาย
뭔가 좀 기분이 좋았습니다.
แล้วก็รู้สึกดีด้วย
อ๋อแล้วตื่นมาเพลงยังอยู่ไหมครับ
일어났을 때 노래가 아직 플레이 중이었던가요?
네, 플레이 중이었어요.
ใช่ครับ
ครับเพราะถ้าเกิดเพลงยังไม่อยู่เนี่ยแสดงว่ามันน่าจะหมด อัลบั้ม เพราะว่าคุณเปิดนอนไง
본인이 틀고 잤으니까 이게 계속 재생을 했을 거라고
네,네.
ครับ
말을 하다가 본인이 말을 못 이어가지 고.
ถ้าตื่นมาแล้วไม่มีเพลงนั่นแหละนะครับ
네,알 겠습니다. ค่ะ
เซจุนครับ
네, 저는 어제 자다가
네.
에어컨을 너무 많이 틀고 자가지고
네.
지금 목 감기에 조금 걸렸어요.
คือเมื่อคืนนะครับตอนนอนนะผมเปิดแอร์ทิ้งไว้แล้วก็หลับไปเลย
ครับ ครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนแบบเจ็บคอ
어.
อ๋อ
นิดนึง
โอ้ยแต่ปกติเราต้องปิดแอร์ปกติเราต้องปิดแอร์แล้วนอนเหรอครับ
เหมือนเป็นหวัดอะหวัดลงคอ 보통 주무실 때 에어컨을 끄고 주무세요?
보통 한국에서는 지금 겨울이어서
ที่เกาหลีตอนนี้ฤดูหนาวไงครับ
에 어컨을 켜지 않는데
อ๋อ
คือไม่เปิดแอร์เลยที่เกาหลีนะ
ครับ
여기서 는 에어컨을 틀어야지 좀 잘 수가
อ๋อ
네
있어서
แต่ข้าจะเจ็บคอ
แต่พอมาที่นี่มันอากาศร้อนไงครับก็เลยต้องเปิดพอเปิดนอนอะเป็นหวัด
ฮะ แต่เจ็บคอแล้วคุณยังเสียงหล่ออยู่เลยนะครับ
목이 약간 아프신데도 목소리가 이렇게 멋있을 수 있냐고.
아, 그럼요. 팬분들이 있는데.
แน่นอนเพราะว่าแฟนๆผมอยู่ข้างหน้าก็ต้องหล่ออยู่แล้ว
เมื่อวานเนี้ย ผมอะ เมื่อวานเนี้ยผมกลับไปนอนอะ เรื่องราวของแฟนคลับคุณแจ๊สเข้ามาอยู่ในหัวผมด้วยนะครับ
어제 우리 사연 읽었던 것 중에 재즈 씨 사연 있잖아요.
아 우.
제 스 씨 사
네네네.
네.
연.
제스.
네, 그분 <laughs> 사연이 계속 생각나가지고.
ฮะ
아.
10,000원.
บอกว่า
이게 파트.
คุณเซจุนหล่อที่สุดคนที่หล่อคุณเซจุนก็คือคุณเซจุนในวันพรุ่งนี้
그리고 팬분 중에 막 그런 얘기도 했잖아요. 오늘의 세주 씨보다 멋진 세주 씨, 내일 의 세주 씨.
มัน
그 게
ฝังในหัวผมเลยนะครับ
완전 머리에 쏙 박혀가지고.
ครับ สุดยอดมาก
네.
คุณชาญครับ
찬 씨의 TMI는?
아, 오, 어, 음,
นี่ผ่านมาตั้งหลายคนคุณไม่ได้นึกก่อนเลยเหรอครับ
음,
왜 미리 생각해놓지 않으셨던 거예요?
아, 아,
아,
เด
아, 아침에
아하,
팟타이를 먹었어요.
ฮะ
어,
เมื่อเช้าผมได้ทานผัดไทยแล้ว
โอ้ เมื่อเช้าผมได้ทานผัดไทยแล้วเย็นนี้ผมเลยไม่กินกะเพราเนื้อเงี้ยครับ
그럼 오늘 오후에는 아까 말씀드린 그 까파오 드시면 될 것 같다고.
아,
바질 볶은 거.
근데 마음은 푸팟퐁 커리 먹고 싶어요.
แต่ใจจริงอะผมอยากทานปูผัดผงกะหรี่นะเย็นนี้
อ๋อ
같이 식사하실래요?
แต่ผมนึกร้านปูผัดผงกะหรี่อร่อยอร่อยไม่ออกเลยอ่ะ
근데 지금 뿌파퐁커리 맛집 생각나는 데 가 없어가 지 고 팬분한테 지금
มีร้านอะไรแนะนำไหม
아?
เสวยโอ้โหโคตรคลาสสิก
ซา เวย라고 되게 뿌파퐁커리가 맛 있 는 집
ใครๆก็กิน
오.
아, 진 짜?
이 있 고
คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าปูผัดผงกะหรี่สีอะไร
뿌파퐁커리가 무슨 색인지 이제 아셨죠?
알겠습니다.
รู้แล้วครับ
봤습니 다. 찾아봤어요.
ครับ
ผมไป search ดูเลย
너무 너무 맛있겠더라고요.
ฮะ
มันดูน่าอร่อยมากเลยอะ
ครับ
같이 가시죠.
ไปทานด้วยกันไหมครับ
ได้ครับ
네, 그럼요.
ได้ครับ
가능 하시다 고.
ไม่ปฏิเสธเลยครับ
네, 거절 안 하신다고.
오.
คุณเลี้ยงใช่ไหมครับ
찬 씨가 쏘시는 거냐고.
네, 맞습니다.
ใช่ค่ะคุณฮันเซตอบ
โอ้โห เดี๋ยวผมเอาไก่แล้วผมเอาเผื่อ
박 수!
제 가
เดี๋ยวผม เอาไก่แล้วเอา ขวดไปด้วย
그러면 한세 씨를 위해서 본인이 그 닭꼬치랑 맥주 들고 오겠다고.
아.
어.
คุณซึงชิกครับทำไมคุณไม่สอนเทคนิคเอาหนังกระติกรัดแขนเสื้อกับคุณบยองชานบ้างอะครับ
승식 씨 아까 그 테크닉 있잖아요. 고무줄 왜 병찬 씨 안 가르쳐 줬냐 고.
เนี่ยเขาพับใหญ่เลย
아, 야, 얘 는 없잖아.
아,
ฮะ
아, 없어도 돼, 없어도 돼. I'm fine.
ผมไม่ต้องมีก็ได้
아, don't worry, don't worry, don't
สบาย ไม่
ครับ
worry.
ต้องห่วงเลย
ครับแม่อย่าสบตาผมเยอะ
아하.
เดี๋ยวแม่ผมว่า ถ้าผมหวั่นไหวคุณบยองชานครับ
병찬 씨의 TMI 는
It's me?
ครับ
요?
두 개 있어요.
มีสองเรื่อง
มีสองเรื่อง
일 단
두 개.
목 뒤에 모기가 물렸어요.
คือมียุงกัดหลังคอตรงนี้
หุย หูแดงมาก
진짜 빨개요.
안 없어져요.
คุณไปโดนที่ไหน
มันไม่หายสักที
어, 진
อ่ะ
อ่ะ 어디서 물렸죠?
짜네.
호텔에서요.
ที่โรงแรมครับ
ถ้า โห โหชัดมากเลยอะ
진짜 잘 보이거든요.
와, 진짜 그러네.
เกาหลีมียุงไหมครับ
한국에도 모기 있어요?
아, 지금은 없죠, 겨울이라.
ตอนนี้ยังไม่มีเพราะมันฤดูหนาว
อ๋อแต่ปกติร้อนก็มี
มี
ไม่น่าล่ะ ประเทศไทยมีตลอด
그 어쩐지 태국에 모기가 그렇게 많다고.
เพราะประเทศไทยไม่เคยหนาวเลย
네.
아, 또
춥지가 않아가지고.
ครับ
네, 그러니까 또
อะไรวะเนี่ย นี่เรื่องแรก
네.